พอคุณครูเขาอย่างนี้แสดงว่าทำไมคะ
มั่นใจ
นั่งให้เรียบร้อยใช่ไหมเตรียมตัวความพร้อม
ตั้งใจ จะไม่รัก ด้วยฉันไม่รู้จัก
เก่งมาก เออเห็นไหม
ว่าความรักดีอย่างไร
หลับเลยหลับแล้วเนี่ย หลับแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะนั่งใหม่
พอพบกัน
เดี๋ยวระวังเพื่อนเสียงดังฟังชัดนะ
จิตใจก็พลันเปลี่ยนไป
นะ
กลับอายเขาเสียยกใหญ่เมื่อยามได้
ดีเราต้องไปหลับอ้าวหนึ่งสองสามแล้วเหนื่อยสิลูกเอ้ยเออเราหลับเหนื่อยอ่ะลงลงอ่ะต่อไปเอาตรงเข่าของเอวดิอ่ะแล้วเราตรงเข่านะ
สบตา หาก ใจ ไม่ยอมคิดผูกพัน เล่ใหญ่ หรือนั่นพอพบกันก็ลืมเหมือนว่า
ดูมือกันดั้มดูมือกันดั้มไปข้างไหนเออเขาระดับกัน
เลือดในกาย
เออเป็นไง
ฉีดแรงทั่วไปทั้งหน้า ดังไฟเผาในวิญญาณรุ่มร้อนทั่วกายามิคลาย
อ่ะพักมือไว้พักมือไว้ มือลงค่อยๆมีเสียงของของเอวที่ของเอว ของเอวของเอวลูก
หลับตา
หัวไปข้างไหนอ่ะ
ก็คอยแต่ไฟฝัน
พอพอออกไปข้างนี้หัวข้างนี้ลูกหนูหนูยาวขอขอข้างนี้ใช่ไหมขอข้างนี้หัวข้างนี้
รำเพอ รำพัน
ดีขอข้างนี้หัวข้างนี้
ถึงตัวเขานั้นมันหมา
ขอขอข้างนี้หัวข้างนี้
ย
เอออ่ะไป
ดูหรือใจ
เออนั่นแหละ
หากใจเพียงใดไม่ไหว
หลังตรงนี่ลูกหลังตรงประมาณหลังตรงไหม
ช่างคิดถึงเขาง่ายได้ไม่แน่นายสักวัน นี่คงรักเขาเสียแล้วสิเรา
อ่ะโอเคเก่งมากอ่ะขอบคุณหน้ามานะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะอ่ะอ่าอ่าอ่าฟังก่อนนะก่อน
น้ำใจ นะเจ้า ใจของเราง่ายจริงหรือนั่น
บอกว่าการเรียนการผล นะ
เจอตัวเขา
กันนะครูถามเลยว่าเรียนผลเหนื่อยไหม
ที่ไรอกใจไว้วัน
อ่าต้องทำไมคะ
เฝ้าคอยเข้ามารำพัน
อดทนต้องรู้จักอดทนอดทนต่ออะไรบ้างบอกครูสิ
คำรักมั่นกับฉันสักคำ
เมื่อยเมื่อยก็เมื่อยใช่ไหมเมื่อยอดทนเวลาใส่ชุดมันทำไมคะมันร้อนมันอึดอัดแล้วมันปัสสาวะได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณครูจะให้เด็กทุกคนมาเล่นโขนเนี่ยคุณครูจะบอกว่ายังไงคะลูก อ่าไปดื่มน้ำแล้วก็ไปฉี่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะลูกแล้วก็เวลาปัสสาวะเวลาแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยต้องดื่มน้ำทำไมคะให้เพียงพอใช่ไหมให้ดื่มน้ำเยอะได้ไหมไม่ได้เพราะดื่มน้ำเยอะเกินไปทำไมคะลูกมันก็ปวดฉี่อีกนะคะเพราะว่าการรัดชุดโขนเนี่ยมันสามารถทำได้ไหม
หลับตา ก็คอยแต่ไฟฝัน รำเพอ รำพัน ถึงตัวเขานั้นมันหมา
ไม่ได้มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะเพราะมันต้องใช้อะไรลูกต้องใช้เย็บต้องใช้เย็บใช่ไหมมันต้องรู้จักความอดทนไหมลูก
ย ดูหรือใจ หาก
อ่ะหนึ่งหนึ่งหนูรู้จักความอดทนแล้วสองหนูมีทำไมลูก
เพียงใดไม่ไหว ช่างคิดถึงเขาง่ายได้ไม่แน่นายสักวัน
มีความกล้าแสดงออก กล้าแสดงออกไหม สองมีกล้าแสดงออกไหม กล้าป่ะกล้าแล้วเป็นไงทำให้คนที่เขาชมมีความสุขไหม
นี่คง
มีความสุข
รักเขาเสียแล้วสิเรา
อ๋อน้องที่มาขอถ่ายรูปเหรอทำไมอะเขากลัวใช่ไหม
น้ำใจ นะเจ้าใจของเราง่ายจริงหรือนั่น
แล้วแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นเขามีความสุข ใครมีความสุขบ้าง
เจอตัวเขา
อ๋อพ่อแม่พี่น้องเขาแล้วตัวเรามีความสุขไหมเราเป็นผู้แสดงเรามีความสุข
ที่ไรอกใจไว้วัน
เราเวลาเราทำกิจกรรมนี้เรามีความสุขไหม มีครับมีค่ะอ่านะคะต่อไปอันที่สามเลยเราได้เห็นไหมเราไปแสดงเราเจอคนมากมายเลยไหมเจอผู้ชมมากมายไหมแล้วเรามีความรู้สึกไง
เฝ้าคอยเข้ามารำพัน คำรักมั่นกับฉันสักคำ
เราได้ไปเจอคนมากมายเลยใช่ไหมเรารู้จักการเข้าสังคมไหมเรารู้จักการเข้าสังคมไหมรู้จักไหมรู้จักการเข้าสังคมรู้จักมารยาทในการเข้าสังคมไหม รู้จักการเผยแพร่อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยไหม โขนเป มรดกอะไร เออโขนเป็นมรดกโลกไปแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยเราเป็นผู้สืบสานอนุรักษ์มรดกโลกซึ่งเป็นวัฒนธรรมของวัฒนธรรมของไทยอันนี้วัฒนธรรมของไทยเนี่ย ของไทยใช่ไหมคะซึ่งเป็นวัฒนธรรมโขนมรดกโลกและแน่นอนเลยค่ะว่าด้านร่างกายเราได้แน่ๆเพราะคุณครูบอกว่า เราต้องใช้การขับเคลื่อนร่างกายนะ ต้องใช้ไหมอ่ะเดี๋ยวด้ามลองนี้ด้ามลองทำท่าโขนสองท่า อ่ะนั่งทางนี้ลูกอ่ะ เออคอใช้ไหมมือใช้ไหมไม่ได้อ่ะแล้วมีอะไรไหมมีอะไรที่มันต้องใช้เท้าไหม อ่ะ อ่ะเห็นไหมเท้าใช้ไหมกล้ามเนื้อมันเล็กมัดใหญ่พูดได้หมดเลยใช่ไหมแถมสมองเนี่ยสั่งการไหมสมองสั่งการเราไหมสมองก็สั่งการเราให้เราไปทำไมคะให้จดจำท่าต่างๆใช่ไหม เรามีทักษะการคิดไหมคิดสร้างสรรค์ได้ไหมได้ไหมคิดสร้างสรรค์ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังโมโหอยู่เราต้องทำท่าอะไรเนี่ยคิดได้ไหมนะอ่ะแล้วเราตอนนี้เรากำลังโมโหทศกัณฐ์อยู่ทศกัณฐ์ทำไงเอออ่ะแล้วทศกัณฐ์ไม่ได้แล้วโดนอะไรนะโดนหนุมานยั่วยุทำยังไงทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ทำไงเร็ว เออทศกัณฐ์ทำไงเออเอออันนี้มันกินของแล้วทศกัณฐ์นะ อ่ะอ่ะอ่ะเด็กๆทุกคนปรบมือให้สองคนหน่อยคุณครูตอนตอนนี้เราเรายังไม่เยอะแล้วคุณครูเนี่ยได้คัดแล้วคุณครูรู้ว่าใครที่สามารถที่จะกล้าแสดงออกเยอะอ่ะด้ามมาก่อนอ่ะด้ามมาก่อนแถวอ่ะคุณครูนะคะจะมอบหัวโขนให้เขานะคะอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งคุกเข่าคุกเข่าระวังคุกเข่านะท่านเทพบุตรคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าท่านเทพบุตรอ่ะหันหน้ามาอ่ะ นะคะอ่ะตอนใส่หัวโขนทุกครั้งก็เป็นคุณครูผู้ใส่นะคะห้ามคนอื่นห้ามใส่ค่ะจะมาเล่นไม่ได้ของเด็กไม่ได้อ่ะลงมืออ่ะก้มลงไปนะคะ เห็นไหมคะอ่ะอ่ะตอนนี้ก็นั่งยืนแล้วก็มามายืนมาก่อนยืนมาก่อนยืนมาก่อนอ่ะเอาวางนี่ ยืนตรงแล้วก็นั่งลง อ่ะลงมือ ลงมือยืนค้างไว้นะ นี่เห็นไหมใครที่ตั้งใจทำดีเนี่ยคุณครูก็จะให้อ่ะได้ไปยืนกับที่ก่อนสิลูกได้ไปยืนกับที่ยืนตรงก่อนลูกยืนตรงก่อนอย่าเพิ่ง present เดี๋ยวครูให้อ่ะมาลงมือดิอ่ะ อ่ะเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวสำหรับเป็นหัวสำหรับยืนยืนยืนนี่ทศกัณฐ์บวรมาแล้วอ่ะตอนนี้อ่ะมาเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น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 นะนี่อ่ะ ดูนะเห็นไหมว่าเขาต้องใช้ทักษะการแก้ไขปัญหาตรงไหน ตรงไหนคะ รูตารูตาเล็กไหมลูกเล็กตอนนี้ครูกำลังได้ยินเสียงบอกว่าครูครับมันหนักครับครูครับมันหนักครับนี่ไงถึงจะบอกว่าต้องทำความทำไมคะอดทนแล้วก็ต้องรู้จักเนี่ยใช้ตาเนี่ยมองรูเล็กๆเนี่ยอันเนี้ยเขาใช้บ่อยใช้ด้ามเนี่ยไปแสดงบ่อยจนคุ้นเคยกับการใช้หัวโขนเห็นไหมรูตามันเล็กทุกคนอยากใส่นะอยากใส่แต่คุณครูให้ใส่ทุกคนเลยแต่แต่ต้องสามารถตอบได้ด้วยว่าพอไปใส่แล้วเนี่ยมันได้อะไรบ้างเห็นไหมเนี่ยเขาเขาเอาหน้าเขาเนี่ยประสานกับตัวหน้าเขาเลยแล้วบอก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 เออบอกครูครับหนักครับครูครับหนักครับแล้วจะเป็นทศกัณฐ์ได้ไหมเนี่ยได้ไหมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าทำไมหัวโขนถึงได้เป็นเหมือนหน้าเดียวกันเพราะว่าเพราะว่านะคะเรามีเชือกคาดตรงนี้พอเขากัดปุ๊บปากตรงเนี้ยมันจะไปติดกับตรงปากเรามันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยอยู่นิ่งเลยมันจะเหมือนหัวเราจริงๆเลยนะคะมันจะเหมือนหัวหัวที่แท้จริงของเราแต่ถ้าเราไม่มีเชือกคาดหัวก็ทำไมคะมันก็สั่นไปมาคอนไปมาใช่ไหมตารูตามันก็ทำไมมองยากไหมมองยากขึ้นแต่ถ้ากัดเชือกเนี่ยรูตามันจะตรงกับตาเราเลยนะแต่รูมันเล็กนิดนึงนี่ไงทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เด็กได้อ่ะอันนี้อ่ะบวลองดูนะอ่ะบวลกับด้านลองดูสิอ่ะลอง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 ทำท่าทศกัณฐ์กับยักษ์ดิอ่ะอ่ะยักษ์ขา เออเออโอ้โห อ่ะ โอ้โห ไหนยักษ์ลูกทำท่ายักษ์ลูกทำท่ายักษ์ทำท่ายักษ์อ่ะอาวุธของอาวุธของทศกัณฐ์ก็คือศรนะคะศรอ่ะถือลูกศรที่มือขวานะคะอ่ะต่อไปอ่ะหนุมานอาวุธของหนุมานคืออะไรตีคือตีมือขวาลูกมือขวาอ่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ถือดาบกายสิทธิ์ลูกอันนี้ศรเขาจะถือตรงกลางลูกอ่ะตรงกลางนี้นะอ่ะตอนนี้เวลาลบเวลาลบให้ถืออย่างนี้อ่ะเวลาลบให้ถืออย่างนี้อ่ะเอาอ่ะอ่ะพอเต็ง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 ระวังง่ายไม่ใช่คนเพื่อนเออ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 แล้วมันจะจับหัวไปเลยลูกมันต้องจับไอ้นนท์เออ อ่ะโอเคอุ้ยใจเย็นใจเย็นลูกอนุมานใจเย็นลูกเอาปวารไม่จะไม่จะเป็นอ่ะโอเคอ่ะอาวุธของทศกัณฐ์อ่ะมาอาวุธของหนุมานทุกคนกดมือให้ปวารกันนั่งหน่อยนะคะอ่ะระหว่างอย่างเนี้ยแต่ว่าจะเป็นทศกัณฐ์ได้ไงลูกอ่ะโอเคอ่ะยืนตรงยืนตรงอ่ะถืออึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่ได้เหนียวเขาเรียกว่าหัวหัวมันจะมีหัวเราใช่ไหมอ่ะยังไงก่อนอ่ะถือไว้ อ่ะปวารปวารถืออย่างนี้อ่ะถือหัวคนถืออย่างนี้อ่ะยืนนิ่งอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนกดมือให้สองคนนี้หน่อย เก่งมากนะคะเก่งมากเป็นเป็นผู้นำได้อ่ะยืนตรงยืนตรงถือหัวคนยังไงอ่ะเก่งมากนะคะอ่ะ เดี๋ยวถ้าอยากใส่ อ่ะอ่ะเดี๋ยวครูให้ใส่แต่ว่าอย่าไปกัดเชือกเขานะเพราะว่าตรงนี้มันเลอะอะไรแล้ว อ่ะเอาไปใส่เอาไปใส่ทศกัณฐ์ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เลอะน้ำลายแล้ว อ่ะแล้วนั่งลงก่อนลูก อ่ะมาอ่ะคนนี้นั่งมาใส่แล้วนี่อ่ะดาริใส่เลยลูก
โอ้โห
อ่ะนั่งลงบอนั่งลงลูกอ่ะคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าแล้วก็ลงมือ
เราใส่หัวทุกกัน
ได้ไงอ่ะโอ้อ่ะยืนหน่อยยืนหน่อยโหเอาเมได้กดกด กด โอ้โหแน่แน่เต็ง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 โอ้กระโดดขาด้วย เป็นไงล่ะอ่าตบมือได้หน่อยอ่ะระวังระวังนั่งลงก่อนลูกอ่ะมา อ่ะพนมมือ
ใส่ได้ปะ ไม่อยากใส่
ไม่เป็นไรไม่ใส่ได้ไม่เป็นไรนะลูกไม่น่ากลัวมองไปงดยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเป็นไงมองเห็นไหมลูกอ่ะทำท่าทักทศกัณฐ์หน่อย เน่ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยอ่ะทำท่าอะไรอีกทำท่าอะไรอีก เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่มันลิงแล้ว อ่ะโอเคโอเคเก่งมากลูกอ่ะมาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ไม่น่ากลัวเราไม่อยากให้หรอก
เอามาอ่ะมาก็มาก็มา โอ้โหมีแมสพร้อมเลยนะอ่ะเดี๋ยวหายใจไม่ออกอ่ะลงมือ ตึ๊บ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 อ่ะยืนขึ้นนี่ลูกโอ้โหกล้องตัวมันเล็กไปนิดนึงหัวจะนั่งต่อหันด้านนึง เน่เน่เน่ระวังเน่กด เน่ตบมือให้กล้องหน่อยเก่งมากลูกเก่งมากลูกเป็นไงรู้สึกไงอ่ะนะอ่ะมาไปนะไปเลยลูกอ่ะมาลอง
แท้ๆนี่จะใส่แล้วก็
อ่ะไปลงมือป้า ต้องนั่งลงลูกตอนนี้มีอะไรป่ะลูกคุณครูสอนน้องอยู่ คุณครูสอนน้องอยู่มีอะไรเปล่า แล้วไงอ่ะ ต้องรอก่อนลูกครูกำลังสอนน้องอยู่อ่ะ อ่ะมายืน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 อ่ะเน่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 โอ้โห อ่าโอเคเก่งมากลูกเก่งมากใครคนไม่ได้ไงอ่ะตามมาโอ้โหเอ๊ะอยากดูทศกัณฐ์ปามี่ไหมอ่าทศกัณฐ์ปามี่ อ่ะยืน stand up ทศกัณฐ์ stand up อ่ะกดหน่อย เอียงเอียงกดหน่อย โอ้โหเก่งมากลูกอ่ะตบมือให้ทุกคนหน่อยอ่ะอ่ะโอเคไหม แล้วที่เดียว อ่ะโอเค ทุกคนตอนนี้ก็รู้จักทศกัณฐ์กับหนุมานแล้วใช่ไหมซึ่งเป็นตัวละครในในเรื่องอะไรคะ
ครูครับครูครับ
ในเรื่องอะไรคะ เรื่องรามเกียรติ์นะคะ
ครูครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทุกคนนะคะทำการทดลองอะไรเอ่ยที่เราค้างไว้ ขวดน้ำอะไรคะ
ปล่อยนะ
ขวดน้ำทอร์นาโดนะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังลูกอ่ะพร้อมแล้วเตรียมตัวนั่งลงเลย